ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเถอะ เป็นผู้ชายเนี่ยก็ร้องไห้ได้ ไม่ได้ผิดอะไรซะหน่อย
บรรจง ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน ข้าว่าเจ้าควรยอมรับความจริง แล้วก็เลิกหนีปัญหาได้แล้ว ข้ารู้ว่ามันอาจจะเจ็บ แต่ถ้าเจ็บแล้วมันจบ มันก็ดีกว่าเจ้าปฏิเสธแล้วเจ็บมันไปเรื่อยๆ
ไม่ร้องแล้วนะ
คราวนี้เจ้ามีอะไรอยากจะพูดเจ้าก็พูดมา
วรเดช ความจริงแล้ว ข้ารักท่านมาตั้งนานแล้ว วันนี้ท่านมาสารภาพรัก ข้าต้องเจ็บปวดเพียงไหน ที่ข้าต้องปฏิเสธไป แต่พอมาวันนี้ วันที่ข้าอยากจะรับรักท่าน มันก็สายไปเสร็จแล้ว ข้ารู้ว่าพวกท่านเป็นชิ้นกันอยู่ ข้าก็ยินดีด้วย กับความรักของพวกท่าน แต่ข้าก็แค่ยังทำใจไม่ได้ ถ้าข้ารับรักท่านในวันนั้น ข้าคงไม่มีน้ำตาในวันนี้ แต่ข้าขอเวลาหน่อยนะ แผลมันยังสดอยู่อ่ะ
โอ้ นี่ ไม่เป็นไรนะบรรจง
หมดคำถามที่ได้ค้างคาใจ